ซุมื้อนี้ผู้ใดมีอาชีพมีธุรกิจทำก็ดีไปเนาะ มีงานประจำทำ เพิ่นบอกว่าห้ามออกเป็นเด็ดขาด ซุมื้อนี้ เนาะ กันเองบ่คิดว่า งานการจะไม่มี ทุกมื้อนี้ โอ๊ย เพราะว่างานนี้ อันนี้เคยมีตลอดเนาะ คนเรามันเชื่อถืออะไรไม่ได้เด้อ เชื่อหยังบ่ได้ คำ คำว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนาะ บ่เคยตกงานถึงขนาดนี้ เย้ ๆ สวัสดีจ้าพี่วรวุฒิ สวัสดีเกษตรบ้านนาพาเพลินครับ เย้วเย้วเย้วเป็นยังไง ธุรกิจหลักกิโลขึ้นดีบ่พี่วรวุฒิ สวัสดีเกษตรบ้านนา หลักกิโลขึ้นดีบ่ เลิฟสิบเอ็ดครับ ขอบคุณค่ะ กันเองมือว่านรักบ่ขึ้นไหม <laughs> ทำไมทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ <laughs> หัวทั้งหัวทั้งไห้เห็นบ่ทั้งทั้งไห้ทั้งหัว สองสามวันไม่ได้ดูครับ อ๋อบ่ค่อยเบิ่งเลยแม่นบ่ กันเองเบิ่งทุกมื้อ มื้อขึ้นมื้อบ่ ช่างมันเถอะเนาะ เดี๋ยวระบบเพิ่นก็ให้ดอก ทำไปเรื่อยๆเนาะ ขึ้นกันเองเพิ่งขึ้นไลฟ์เนาะ อาทิตย์หนึ่งขึ้นไลฟ์เที่ยหนึ่ง หลักก็เลยบ่เท่าใด สิไปหาถอดเอาอยู่ <laughs> ขึ้นยากเลย ไม่อยากดูครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้นะจ้า สู้ๆเด้อ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จมันสิอยู่นั่น เพิ่นว่า แต่มันก็ขึ้นยากอีหลีแหละ เขา ของกันเองมื้อวานบ่ขึ้นจักโลเลย มื้อวานน่ะ เพราะว่าหยัง คลิปก็บ่ได้ลง ก็ ก็เข้าใจว่าคลิปบ่ได้ลงพร้อม ไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์ สิให้มันเอาหม้องใดมาขึ้นเนาะ ไผสิมาเบิ่งย้อนหลังให้ ก็เลยว่า เออ มื้อนี้ไลฟ์เบิ่งกันนะซั้นดอก หลังจากที่บ่ได้ไลฟ์แผ่นดินไหว ไลฟ์ศุกร์ที่แล้วนี่ ศุกร์ ศุกร์จนศุกร์นี้เพิ่งมาไลฟ์เนี่ย สิให้ไสเอามาขึ้นเนาะ <laughs> ระบบเพิ่นก็เลยบ่ดันนะ <chuckles> ต้องเข้าใจนะว่า เจ้าของช่องบ่ขยันไลฟ์เพิ่นว่า เพิ่นดัดเส้น เพิ่นดัดเส้น <chuckles> หัวเราะหน้าเขียว <chuckles> เนาะ บ่ไลฟ์แล้วคลิปบ่ลง เพิ่นสิเอาหลักกิโลมาไสให้ขึ้นว่า เฮ็ดไปคือเก่าล่ะเนาะ ไลฟ์เงียบเอายามมื้อคืน มื้อคืนก็ไลฟ์เงียบเอา เพิ่งขึ้นหั้นแหละมื้อคืนก็ดาย ขึ้นไป ขึ้นก็สิขึ้นแบบ เงียบเงียบเอานั่นแหละ เพราะว่ายามมื้อคืนก็บ่ค่อยมีคนเข้าคือเก่าล่ะ คันถ้าบ่มีลมบนเนาะ ถ้าบ่มีลมบนน่ะได้ StreamYard เดี๋ยวนี้ก็เข้าบ่ได้ ตั้งแต่มื้อแนะนำมา ตั้งแต่หลังจากนั้นมาเข้าบ่ได้เลย StreamYard <chuckles> แค่ StreamYard ไลฟ์ได้นะ มันก็โอเคอยู่ การเข้าถึงนะ ดวงตาบ่มะยับมะย่อยจั่งซี้ดอก อันนี้ดวงตามีสองดวงสามดวง คันไลฟ์ stream อะ มันก็ยังมีเข้าเข้าออกออกอยู่นะ หลักสามหลักสี่อะ สี่สิบห้าสิบขึ้นเนาะ อันนี้ยังมานั่งเว้า ไปสามหม้องแล้วยังบ่ทันได้มีพี่น้องมาหาอยู่ <chuckles> สามหม้องสี่ ไปฮอด ไปย่างอ้อมบ้านแล้วก็ยังบ่กลับคืนมาก็บ่มีพี่น้องมาหา